สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะมารีวิวนะคะ เป็นรุ่น Yanmar ค่ะ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ นะคะ คันนี้ ห้าสิบเจ็ด แรงค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบค่ะ เดินหน้า แปด เกียร์ ถอยหลัง แปด เกียร์นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกห้า ค่ะ จดทะเบียนปี หกห้า นะคะ เล่มชุดโอนครบค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ของคันนี้นะคะ ก็จะมี สองชิ้นด้วยกันนะคะ มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ อุปกรณ์ สองชิ้น คันนี้สีเดิมสภาพเดิมทั้งคัน ฝากระโปรงสวยๆ วาย เอ็ม สามห้าเจ็ด เอ ค่ะ ในส่วนของตัวยางค่ะ ยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นยางที่ติดมากับตัวรถค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม เบาะเป็นเบาะใหม่ค่ะ ทางร้านไปหุ้มให้ใหม่ ส่วนหลังคานะคะ หลังคาก็ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ หลังคาไม่รั่วไม่ซึม ชั่วโมงการใช้งาน สามพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ สามพันหกร้อย ชั่วโมงค่ะ พร้อมลุยพร้อมใช้งาน ปากใบมีดก็ถือว่ายังเหลือเยอะนะคะ สีสันเดิมสภาพเดิม ขานก็สวยๆเดี๋ยวพาไปดูตัวผานค่ะ ผานก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถนะคะ ผานหกใบยี่สิบสี่ค่ะ ผานหกใบยี่สิบสี่ ใบผานก็ถือว่ายังเหลือเยอะยังใช้งานได้อีกยาวนาน ขัดท้ายก็แน่นๆนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็แห้งๆนะคะ ไม่มีรั่วซึม พี ที โอ ใช้งานได้ปกติ ระบบไฟใช้งานได้ทุกจุดค่ะ สตาร์ทติดง่าย คันนี้นะคะ พร้อมลุยพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีเกียร์แจ๋ว อุปกรณ์สองชิ้นนะคะด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ จดทะเบียนปี หกห้านะคะ จดทะเบียนปีหกห้าเล่มชุดโอนครบ พร้อมส่งฟรี หนึ่งพัน กิโลค่ะ ค่ะ ราคานะคะ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาเพียง สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจอยากสอบถามคันนี้นะคะ ก็โทรติดต่อค่ะโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ย้ำอีกทีค่ะ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ร้านเราร้าน พี ซี แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเราก็มีรถไถหลากหลายรายการนะคะ มีคูโบต้า Yanmar อิซากิ หรือว่าแม็กซี่ค่ะ หรือว่าลูกค้านะคะ หาเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ก็จะมีเครื่องตัดหญ้าผานพรวนโรตารี่ ผานบุกเบิก ผานขุดมัน และผานยกล่องที่ร้านเราก็มีให้บริการนะคะ ค่ะ ร้านเราติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเราจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ที่รีวิวค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าป๊อปปี้ทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ป๊อปปี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ